ทุกคน เสร็จแล้วว่าววงเดือนจิ๋วของบังเอียด 10 เซน สวยมากบอกเลยตัวนี้ทุกคนดู
Sorry ass DJ.
Yo, what's up สวัสดีครับ วันนี้คุณอยู่กับผมบังเอียดเซียนว่าวหมุนติ้ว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 ฮะ สำหรับคลิปนี้ทุกคนไม่มีใครขอมาบังเอียดจะจัดให้ตามคำขอตรงไหนเพราะบังเอียดหล่อมาก สวย ฉะนั้นคลิปนี้ก็หลังจากที่บังเอียดทำว่าวจุฬาแล้วก็ว่าวสองห้องจิ๋วไปนะครับ หลายคนก็ทุกข์ใจนะครับ พอทุกข์ใจปั๊บปล้ำเกี้ยบังเอียดทำว่าวควาย บังเอียดว่าเดี๋ยวนี่แคบเร่งก้ามขั้นเร่งว่าวควาย ทำวงเดือนก่อนให้ขึ้น ถ้าวงเดือนขึ้นก็ทำว่าวควายนะ ฉะนั้นคลิปนี้บังเอียดจะมาทำว่าววงควาย ทุย ว่าวควายเดือน ทุย ว่าววงเดือน ทุย ถูกแล้วครับบังเอียด โอเค อันนี้บังเอียดจะมาทำว่าววงเดือนจิ๋วนะครับ สัก 10 เส้นหลาว 10 เส้นหลาว ตอนนี้เราเล่นว่าว 10 เส้นไปก่อนนะครับทุกคน เพราะว่าช่วงนี้ลมมันแรง ว่าว 10 เส้นขึ้นได้ เห็นไหม อยู่บนนี้ ชามาลามาโทก ชาหลังข้างหลัง หลังข้างหลัง ขวางพางตึงเวลาเดียว ทางโยงมันมัดว่า ฉะนั้นคลิปนี้ก็บังเอียดจะมาสอนนะครับ ใครอยากทำเล่นก็ทำตามมันได้นะครับ เป็นว่าวที่ไม่ต้องใช้เงินนะครับ ไม่ต้องใช้ทองนะครับ ไม่ต้องใช้อะไรเลย ใช้แค่ความสามารถพิเศษของบังเอียดล้วนๆ แล้วก็น้องๆ ก็ก๊อปกันได้เลย แลจากคลิปก็สต็อป ก็สต็อป ก็สต็อป แล้วก็กดก๊อป พอกดก๊อปปั๊บ เอาไปวาง วางแล้วทำตาม ทำตามแล้วเอาไปโบนนะพี่ ฉะนั้นก่อนที่ไปดูอย่าลืมฝากกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจนะครับ โอ้ ดังหัวแล้วนะ บิลาขี้ควาย โอ้ มันเป็นไอ้นู้นกับนกไอ้นู้นอยู่มา หัวจุก นั่นน่ะ หัวจุกลิก แล้วก็มันแกวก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  นั่นน่ะ ฟังเลย ฮะ นั่นน่ะ นั่นน่ะ
สวยเนาะ เสียงดีนะ แล้วติดไว้แล้วมาเก็บเลย
เนี่ยมัน โอ้ ผ่านเลย มึงเลิปซิงค์ FC โอเค อย่าลีลาทุกคน ฉะนั้นก็สำหรับคนที่ไม่กดติดตามนะครับ อย่าลืมกดติดตามให้บังเอียดด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้บังเอียดนะครับ ไม่เกี่ยวอะไรกับได้ตังค์นะ ติดตามกับยอดไลค์ไม่เกี่ยวเลยนะทุกคน อย่าไปไขว้ใจเรื่องนั้นนะ คือน้องกดติดตามกับน้องกดไลค์ บังเอียดไม่ได้ตังค์ ที่ได้ตังค์นั้นดูโฆษณาด้วยที่ อย่ากดข้ามเลย แรงมั้งนะ โอเค ขอบใจ <laughs> ฉีกนะ ไปเลยดีกว่า แหลงนานๆ เดี๋ยวน้องๆ เบื่อ ฉีกทุกคน ว่าวควาย เดี๋ยวบังเอียดจะเสกว่าว เอ้ย ว่าววงเดือนมาให้น้องๆ เลย บังเอียดแกวกก่อนทุกคน แกวก นู่นเห็นไหมทุกคน ว่าวควายอยู่ข้างหลัง ว่าวควายพันปีของมัน กี่ทีสั้นร้อนก็ไม่โห ถ้าไม่ติดมือบังเอียด ถ้าติดมือบังเอียดวันเดียวพัง ฮ่า มันร้องไม่หยุดลงมาเลย โอเคเหมือนเดิมนะครับแล้วแต่นะครับเราต้องการทำขนาดไหนเราก็พับตามขนาดนั้นแต่วันนี้มึงจะทำแบบว่าวงเดือน10 เซนนะครับมึงก็จะพับแบบนี้ พับเพราะว่าวงเดือนของมึงจะไม่ยาวนะครับทุกคนจะสั้น ทีนี้พอมันสั้นน้องๆเข้าใจไหมว่ามันไม่ขึ้นหมุน หมุนแน่นอนตัวนี้เกี่ยวแต่ว่ามึงมีความสามารถพิเศษไง จนทำให้มันหมุนติ้วติ้วติ้วได้นะครับเพราะว่าฉายาของมึงก็คือ บังเอียดเซียนว่าวหมุนติ้ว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  ฮะ และก็ตัวนี้บังเอียดก็จะไม่วาดเลยนะครับ ถ้าบังเอียดไม่วาดแล้วน้องๆก็จะเล่เนี่ยเพื่ออะไร เอาปากกาไปเรื่องมา กลัวเรื่องมาเอาดินสอมาก็ได้มานะ กลัวเรื่องมาอ้าว
ตัวหักเลย
เราเรื่องมานะ หักไม่พื้นเลยเบะเด้งมาเลย ยังไงขออนุญาตเราเล่นตัวรัก30 วันก่อนนะ โอเคทุกคนได้แล้วนะ เดี๋ยวเงียจะวาดให้น้องๆไว้ทำตามกันนะครับทุกคนก็เหมือนเดิมนะครับได้กระดาษพับครึ่ง พับครึ่งพับวาดเดี๋ยวเงียขอเวลาวาดสัก3 วิ วงเดือนนะทุกคน วงเดือน10 เซนปั๊บ วงเดือน30 เซน หล่อยาก FC วงเดือน ขอวาดก่อนนะก่อน วงเดือนนะ มึงจะทำว่าวงเดือนสูตรบางหมัดดีกว่านะเห็นบางหมัดทำเห็นมึงเห็นแล้วสวยแดง เดี๋ยวมึงลองทำสูตรบางหมัดเลย อยู่เหมือนเปรตเลย เหี้ยทำ ไม่ปลื้มอยู่ น่าจะขึ้นร้อยแต่ว่านะ สวยไหมอ๋อสวยพี่ บอกแล้วอย่างเงี้ยตาม เงี้ยตามนี่สวยพี่เลย น้องๆก็แลหัวบางเงียไปก่อนนะตอนนี้ตอนที่เงียวาดนี่ ลูกพี่แอบทำการแล้วมาเลย ยากนะทุกคนวงเดือนอ่ะบอกเลยนี่มึงเงียแรงจริงนะเพราะว่า วงเดือนอ่ะมันในนู้นนะทุกคน ที่มันยากเพราะว่า มันยาก เสร็จ <laughs> เร็วเกินบังเอียด <laughs> บอกแล้ว30 วิทุกคนดู นี่ เดี๋ยวบังเอียดจะมาตัดเลยนะครับ เราจะไม่ใช้ไก่คีบเพราะว่าวงเดือนเนี่ยมันมีตัดขอบในนะครับถ้าเราใช้ไก่คีบเราจะทำลำบาก บังเอียดจะใช้ คัตเตอร์มาทุกคนบังเอียดขอเวลาตัดสัก3 ปี เพราะว่าอันนี้มันยากมาก แต่ว่า เราใช้กรรไกรก่อนก็ได้นะครับตัดขอบนอกก่อนแล้วเราค่อยใช้คัตเตอร์รูดข้างใน เราต้องทำให้ดีเพราะว่าถ้าเราทำไม่ดีน้องๆก็จะทำตามไม่ได้ แต่ว่าอันนี้ยาก วงเดือนนี้ยากจริงทุกคน เอาให้พี่แหบบายใจนี่ ยาวไป ยาวไปแหบยาวไป เดี๋ยวน้องๆก็จะชอบเราเลย
ได้อารมณ์ได้เลยนะ
มันเลย เดี๋ยวมันมาชอบเราแล้วว่าวงเดือนไงนะ แหบทำการแล้วทุกคนนะ เนี่ยมันจะตัดได้แบบประมาณนี้นะทุกคนนะ เดี๋ยวมันจะมา รูดข้างในนะทุกคน ยากมาก บอกได้คำเดียวว่า ยากมากพลาดแล้วพลาดเลยนะบอกได้คำเดียวนะ อันตรายนะทุกคน ห้ามลอกเลียนแบบนะ มาแล้ว เสียงก็เองหมดไปปิดไว้ก่อนเองหมด เดี๋ยวปังกันช่องเองนะ <laughs> มาเลย
โดนลิขสิทธิ์กันเหรอ
ไม่รู้แหละ แต่ไม่พือเล่มยังหน้าบังเอียดอยู่ไม่พือ โอเค เสร็จ ถ้าไม่ผิดพลาดประการใด ก็น่าจะถูกนะทุกคน นี่คือบังเอียดตัดครั้งเดียวเลยนะครับ มันก็จะออกมาเป็นแบบนี้ เนี่ย หายกลาง โอ้บังมาด เหมือนเปียะ บังมาด
เดินได้เลย
เหมือนของมันเปียะเลย ทุกคน ว่าววงเดือน10 เซน เหมือนเปียะเลยมาดู โอ้โหบังเอียดเดี๋ยวบังเอียดขอเวลาขึ้นร่างนะครับใส่ไม้ไผ่แล้วก็ ระบายสีให้มันนะครับเดี๋ยวพอเสร็จปั๊บเดี๋ยวบังเอียดจะให้ดูอีกทีนะเพราะว่าบังเอียดจะไม่ให้ดูตอนนี้เพราะว่า มันช้าเสียเวลาเดี๋ยวไปดูตอนเสร็จกันเลยมาทุกคนมา โอเคน้องๆเดี๋ยวบังเอียดขออนุญาตบอกตรงนี้ก่อนนิดนึงนะครับเดี๋ยวลงกันหลายคนสงสัยนะครับว่าบังเอียดใช้อะไรนะครับในการทำโครงของว่าวจิ๋วของบังเอียดนะครับบังเอียดก็จะใช้ไม้ไผ่นะครับ ไม้ไผ่แล้วก็เอาเสี้ยนของมันนะครับเล็กๆนะครับ เราจะไม่เหลานะครับเพราะถ้าเราเหลาคือแบบมันจะไม่ได้สูตร FC เราต้องแบบตัดออกมาแล้วก็ผ่าครับเอาเสี้ยนเล็กๆของมันนะครับเพราะไม้ไผ่เวลาเราผ่ามันจะแบบ เท่าแล้วเสมอนะครับเนี่ยประมาณนี้ เห็นไหมทุกคนเนี่ยตอนนี้มันก็ได้เสี้ยนของมันแล้วเราก็มาเอามาทำปีกทำท้ายทำโครงกระดูกนะครับเนี่ยมันก็จะได้มาเป็นแบบนี้แต่ว่าตอนนี้ยังไม่เสร็จนะครับ อย่างเงี้ยได้ดูเนี่ย ได้แบบนี้ นะครับ ยังไงบ้างเดี๋ยวเงียขึ้นให้เสร็จก่อนเดี๋ยวเงียจะไม่ดูนี่ก็น้องๆก็จะได้แบบเข้าใจแล้วก็ทำตามมันได้นะครับเนี่ยเดี๋ยวพอติดเสร็จเดี๋ยวเงียจะให้ดูอีกทีทุกคนมา ทุกคนเสร็จแล้วว่าวงเดือนจิ๋วของบังเอียด10 เซน สวยมากบอกเลยตัวนี้ทุกคนดู วงเดือนจิ๋ว10 เซน ใครอยากรู้ว่ามันขึ้นหรือไม่ขึ้นรอชมคลิปต่อไปนะครับแต่คลิปนี้สอนแล้วก็ทำให้ดูนะครับเดี๋ยวหลายคนไม่เชื่อว่าบังเอียดทำเองหลาวเลยเห็นไหมทุกคนสวยมากทรงนี้สูตรนี้ใครเคยทำเม้นมาดูด้านหลัง จะเป็นไม้ไผ่ทั้งหมดนะครับโอเค ดูด้านหน้า สวยห้าม ทุกคนดูเอง ดู เล็กกว่าขวามืออีกครับทุกคน โอเคฉะนั้นคลิปนี้มีขอตัวลาไปก่อนชอบกดไลค์แชร์กดแชร์เกม subscribe และพบบังเอียดเซียนว่าวหมุนติ้วติ้วได้มัน EP หน้าสำหรับวันนี้ลาไปก่อน อย่าลืมชมคลิปต่อไปนะครับทดลองให้เลยแล้วสวย